ในที่สุดก็โดนรวบครับ แต่ว่าเป็นแค่ส่วนหนึ่งนะ แก๊งต่างด้าวอุ้มลูกขอทานเกลื่อนถนนพัทยาเลย ก็โดนจับหลายครั้งแล้วล่ะ แต่ว่าก็ยังกลับมาทำอีกเรื่อยๆ อ่ะทำไมยังกลับมาทำได้ หมายความว่ายังไง พอถามเขานะเขาบอกว่าก็ต้องทำดิ เพราะว่ารายได้ดี ที่จริงเอ้รายได้ดีนี่พวกเราก็รู้กันอยู่แล้วอะเนาะ คือขอทานรายได้ดีอยู่แล้ว แต่ที่มันน่าสงสัยคือทำไมสามารถกลับมาทำได้หลายๆรอบ แบบว่าเอ๊ะนี่เราอยู่จักรวาลเดียวกันหรือเปล่าเนี่ย เออทำไมคุณโดนครั้งเดียวก็น่าจะถูกส่งตัวกลับแล้วไม่ใช่เหรอ ทีนี้ที่ตม.ชลบุรีครับ ปราบแก๊งต่างด้าวอุ้มลูกขอทานน่ะเรียกว่าปราบเลย เดี๋ยวก็เกิดใหม่ เกลื่อนริมถนนพัทยา พบว่าเป็นลูกค้าหน้าเดิมก็คือเจ้าเดิมนั่นแหละโดนจับหลายครั้งแต่ว่าไม่เข็ดหลาบก็อ้างว่ารายได้ดี แหมบางคนรู้สึกแบบว่าอยากจะทำมั่งจัง ทีนี้ทางผู้กำกับของจังหวัดชลบุรีครับเขาสั่งการนะ ให้เจ้าหน้าที่ของเขาแล้วก็รองผู้กำกับรวมกำลังชุดสืบสวน กับอาสาสมัครตรวจคนเข้าเมืองจังหวัดชลบุรี เข้าปิดล้อมตรวจค้นรัง เรียกว่าเป็นรังเลยนะ ก็คือเป็นบ้านหลังหนึ่งนั่นแหละของแก๊งขอทานชาวกัมพูชา ภายในห้องแถวแห่งหนึ่งย่านชุมชนวัดธรรมสามัคคีพัทยาใต้ที่จังหวัดชลบุรี ชลบุรีนี่ต่างด้าวเยอะจริงๆนะ เวลาเห็นข่าวเกี่ยวกับแนวต่างด้าวขอทานอะไรเนี่ย ผมจะนึกถึงจังหวัดชลบุรีก่อนเลย ทำไมมาปล่อยให้อยู่อาศัยได้เยอะขนาดนี้กัน เออปฏิบัติการครั้งนี้นะครับ สามารถควบคุมตัวผู้ใหญ่ ทั้งชายและหญิงชาวเขมรนั่นแหละทั้งหมดสิบคน แยกเป็นคนพิการอีกสองคนนะ แล้วก็มีเด็กน้อยแบบวัยทารกด้วย จนไปถึงอายุสิบขวบจำนวนเก้าคน อ่ะ ง่ายๆเลย มีเด็กน้อยรวมไปถึงทารกทั้งหมดเก้าคนนะครับ รวมทั้งหมดในบ้านเลยสิบเก้าคน โอ้โห ทีนี้มาลองแบบคำนวณง่ายๆนะ ผู้ใหญ่สิบคน มีเด็กเก้าคน อ่ะ แปลว่ามีคู่สามีภรรยา ถ้าตีว่าเป็นห้าคู่ละกัน มีลูกเก้าคน เอ๊ะมันใช่ไหม ตกลงว่าไปเอาลูกใครมา หรือจะเป็นแบบว่าคู่หนึ่งมีลูกสองคนแบบนี้เปล่า แบบว่าผลิตกันมาเรื่อยๆนั่นแหละ เออ เอามาใช้ประกอบการหาเงิน ไม่ต้องป้องกันป้องกันใส่ถุงอะไรทั้งนั้น เพราะว่านี่คือวิธีการทำงานของเราแบบนี้หรือเปล่า ก็นั่นแหละครับ ก็เข้าไปจับขณะที่กำลังล้อมวงสนทนาใช้ชีวิตตามปกติเลยนะ อยู่บริเวณหน้าบ้าน ในขณะที่บางส่วนของบ้านเนี่ยเปิดแอร์นอนอยู่ภายในห้องแถวอย่างสบายใจ ก็คนมันรวยไง งานสบายรายได้ดี นอนแอร์สบายใจเฉิบ ในขณะที่คนไทยหลายๆคนนี่ยังไม่มีแอร์ใช้เลยด้วยซ้ำนะ มีตังค์ซื้อนั่นแหละ แต่บางทีมันเปลืองไฟอย่างนี้ก็มี เออ จากการคัดแยกนะครับ พบว่าเป็นบุคคลที่เขาหลบหนีเข้าเมืองโดยผิดกฎหมาย ห้าคน เป็นคนต่างด้าวที่อยู่ในราชอาณาจักรโดยไม่ได้รับอนุญาต หรือการอนุญาตสิ้นสุดลงแล้วคือหมดเขตนะ สามคน ในขณะที่อีกสองคนนะ มีหนังสือเดินทางแล้วก็วีซ่าถูกต้องตามกฎหมายเป๊ะทุกอย่างเลย ส่วนเด็กที่เหลือเก้ารายนะเพราะว่าเป็นบุตรหลานของชาวเขมรที่อยู่ในนั้นแหละ แต่ทีนี้ทางเจ้าหน้าที่เขาใช้คำว่าบุตรหลานนะผมก็ไม่แน่ใจว่าเป็นบุตรอย่างเดียวหรือเปล่าถ้ามีหลานด้วยแปลว่าไปเอาลูกของคนอื่นมาเพื่อที่จะใช้หาเงินอาจจะเป็นคนรู้จักก็ได้ เพราะว่าในก่อนหน้านี้นะมันจะมีคนไทยกลุ่มหนึ่งครับที่เขาให้ลูกเขาอ่ะเออให้ชาวต่างด้าวอ่ะเช่าไปหาเงินแบบนี้น่าจะหมดไปแล้วล่ะ ทางตมจวชลบุรีก็เลยประสานบ้านพักเด็กแล้วก็ครอบครัวจังหวัดชลบุรีครับกับศูนย์คุ้มครองคนไร้ที่พึ่งจังหวัดชลบุรี รับแม่เด็กสองคนนะพร้อมตัวเด็กเก้าคนที่เขาบอกว่าเป็นลูกนั่นแหละไปดูแลคุ้มครองที่บ้านพักเด็กเป็นการชั่วคราว ก่อนที่จะดำเนินการตามขั้นตอนตามกฎหมายแล้วก็ผลักดันส่งกลับประเทศต้นทางในลำดับต่อไป แอบ แล้วก่อนหน้านี้ล่ะไม่ได้ผลักดันส่งกลับประเทศเหรอ แล้วถ้าเกิดเจอหน้าเขาอีกล่ะทีนี้ใครจะรับผิดชอบล่ะครับเออ ตามรายงานระบุว่าผู้ต้องหาชาวเขมรกลุ่มเนี้ยนะล้วนเป็นแก๊งต่างด้าวที่อุ้มลูกขอทาน ที่สำคัญเป็นผู้ต้องหาหน้าเดิมๆเคยถูกตมชลบุรีเนี่ยกวาดล้างจับกุมมาแล้วหลายครั้ง โดยบางรายเนี่ยก็จับตั้งแต่ยังเป็นเด็กตัวเล็กๆอยู่เลยนะจนทุกวันเนี้ยโตเข้าสู่วัยเรียน <laughs> โหหลายปีแล้ว ก็ยังแอบลักลอบเข้ามาอ๋อเข้ามาใหม่ครับพร้อมกับลูกๆเข้ามานั่งขอทานในเมืองพัทยาบอกว่ารายได้ดี เข้ามาใหม่เหรอ แล้วก็เข้ามาพร้อมกับเด็กตัวเล็กๆนะ เอ ก็เลยไม่รู้ว่าจะพูดว่ายังไงเลยครับก็ประมาณนี้สวัสดีครับ